ปีหน้ามีอยู่ห้าราศีนะคะ ที่โดดเด่นด้านชื่อเสียง การออกสื่อบันเทิงต่างๆ แล้วก็การที่มีแฟนคลับกับผู้ติดตามมากขึ้นค่ะ ห้าราศีนั้นได้แก่ราศีพฤษภนะคะ ราศีมิถุน ราศีตุล ราศีกุม และราศีมีนค่ะ ราศีพฤษภเนี่ยจะเกิดจากการที่ดาวพฤหัสบดีนะคะ ทับลัคนาตั้งแต่ต้นปีถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ แล้วก็มีพระราหูโคจรเข้าไปที่ภพกัมมะที่ราศีกุมวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีชื่อเสียงโด่งดังได้ออกสื่อบันเทิงสำคัญสำคัญสื่อใหญ่ต่างๆนะคะ ต่อมาชาวราศีมิถุนค่ะ จะมีดาวพฤหัสบดีทับลัคนะคะ หลังวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็จะมีพระราหูเนี่ยเข้าไปที่ภพสุภะที่ราศีกุมนะคะ เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยาวไป หนึ่ง ปีครึ่งเลย ทำให้ประสบความสำเร็จในโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับสื่อบันเทิงนะคะ หรือวงการบันเทิง ต่อมานะคะ ชาวราศีตุลจะพ้นภัยนะคะ พ้นเคราะห์ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะโคจรออกจากเรือนมรณะนะคะ โคจรย้ายมาที่ภพสุภะวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และหลังจากนั้นวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะโคจรเข้าไปเป็นมหาอุดที่ภพกัมมะนะคะ ที่ราศีกรกฎ ทำให้ราศีตุลการงานโดดเด่นนะคะ มีชื่อเสียงโด่งดังเรื่องการงาน แล้วก็ยังมีพระเสาร์กับพระราหูเนี่ยไปเจอกันที่ราศีกุมด้วยนะคะ จะเป็นสองจังหวะนะคะ ก็จะเป็นจังหวะที่วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ และอีกจังหวะหนึ่งคือวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยาวไปตลอดปีเลยค่ะ จะทำให้ชาวราศีตุลเนี่ยมีแฟนคลับเยอะขึ้น มีคนชื่นชอบเยอะขึ้น มีผู้ติดตามมากขึ้นนะคะ ต่อมาชาวราศีกุมค่ะ จะมีดาวพฤหัสบดีเป็นปทุมเกณฑ์หรือนิรันตรายเกณฑ์นะคะ เรียกว่าเกณฑ์ที่มีกลิ่นหอม มีชื่อเสียงหอมหวาน มีคนชื่นชมตั้งแต่ต้นปีถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยนะคะ หลังจากนั้นดาวพฤหัสบดีจะยกย้ายเข้าไปที่ภพปุตตะ นะคะ ที่ราศีมิถุนวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะทำให้ชาวราศีกุมเนี่ยมีคนชื่นชอบ มีแฟนคลับ มีคนติดตามเยอะขึ้นนะคะ แล้ววันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย พระราหูจะทับราศีกุมเป็นเกษตรด้วย ทำให้ชาวราศีกุมเนี่ยมีพลังชีวิตมากขึ้น ที่เจ็บป่วยจะหายนะคะ มีกำลังวังชา และได้ออกสื่อโทรทัศน์ สื่อบันเทิงต่างๆ หรืออาจจะได้แสดงภาพยนตร์ก็ได้นะคะ มีชื่อเสียงเด่นดัง มีคนติดตามมากขึ้นค่ะ ส่วนชาวราศีมีนนะคะ ตั้งแต่ต้นปีจะมี พระราหูเนี่ยทับลัคนานะคะ ถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด จะทำให้ได้ออกสื่อบันเทิงนะคะ สื่อใหญ่ๆ สื่อทีวี สื่อภาพยนตร์ในช่วงเวลานั้น แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าไปที่ ราศีมิถุนนะคะ ได้ปทุมเกณฑ์และนิรันตรายเกณฑ์ จะมีชื่อเสียงเด่นดังนะคะ มีคนนิยมยกย่องมากมายเลยค่ะ และหลังจากนั้นวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพฤหัสบดีจะโคจรเป็นมหาอุดที่ภพปุตตะที่ราศีกรกฎนะคะ ชาวราศีมีนจะมีแฟนคลับเยอะมาก มีคนมารุมรักมากมายเลย ผู้ติดตามเยอะขึ้นค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวของ ห้า ราศีที่จะมีชื่อเสียงอันหอมหวานโด่งดังนะคะ แล้วก็ออกสื่อมากมายในปีหน้า สองพันหกสิบแปด ค่ะ การที่ได้ออกสื่อบันเทิงมากมาย ทำให้ผู้ติดตามมากขึ้น จะทำให้มีลูกค้ามาซื้อสินค้าและบริการของคุณมากขึ้น นำมาซึ่งรายได้มหาศาล ยินดีด้วยนะคะ